เสร็จแล้ว ก็จะไปอาบน้ำแล้วก็ก็จะมากินข้าวครูวันกินข้าวสามมื้อนะคะเช้าเที่ยงเย็นเลยไม่ได้อดสักมื้อนะคะน้ำหนักก็คงที่ตลอดนะคะน้ำหนักไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะคะ อายุจะสี่สิบแล้วค่ะน้ำหนักไม่เปลี่ยนเลยนะคะเพราะว่าเราคิดว่าครูวันคิดว่าเป็นเพราะหนึ่งครูวันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะแค่แค่ออกกำลังกายในห้อง cardio เล็กๆน้อยๆเปิดคลิปเบเบ้ทำท่าทำอะไรตามเขาเฉยๆนะคะ แล้วก็จะพยายามดื่มน้ำเยอะๆแล้วเคล็ดลับในการดื่มน้ำของครูวันนะคะที่ทำให้ครูวันแบบดื่มน้ำแบบเยอะนะคะครูวันก็นี่ค่ะในในตะกร้ามีนะคะ ครูวันจะผสมนี้ลงไปในน้ำด้วยเนี่ย นะคะ คลอโรฟิลล์นะคะเป็นคลอโรฟิลล์ผสมวิตามินซีกับโอลิโกฟรุกโตสของกิฟฟารีนครูวันก็จะผสมลงไปในน้ำ นะคะเวลาที่เราดื่มน้ำเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราดื่มสิ่งที่มันมีประโยชน์เข้าไปเนาะเราก็จะดื่มได้เยอะแล้วข้อดีของตัวนี้ค่ะก็คือมันจะไปดีท็อกล้างสารพิษ ล้างลำไส้ เราจะมีความรู้สึกว่าลำไส้เราสะอาดมันโล่งมันขับถ่ายง่าย มันสดชื่นแล้วทีเนี้ย ดื่มทุกวันเนี่ย อ พอเราลำไส้เราสะอาดมันขับถ่ายดีเนาะ สิวมันก็จะไม่ค่อยขึ้น นะคะอันนี้คือข้อดีของการดื่มคลอโรฟิลล์แล้วคลอโรฟิลล์ที่ที่ปลอดภัยนะคะก็แนะนำเป็นคลอโรฟิลล์ของกิฟฟารีนนะคะในตะ